แล้วครับกระแสข่าวของครูกายแก้ว เป็นยังไงบ้างครับในมุมมองของทางสมาคมเอง
คือถ้าพูดถึงครูกายแก้วนะฮะ
ครับ
เราก็จะพูดกันเป็นกลางว่า ครูกายแก้วเนี่ยคือรูปลักษณ์ คือความเชื่อถือเชื่อมั่น
ครับ
ของคนที่นับถือ นะครับ อาจจะเรียกว่า เป็นการนับถือโดยที่ เจ้าสำนัก นะครับ แนะนำว่านี่คืออาจารย์คือครู นะครับ ครูกายแก้วก็เปรียบเสมือน คนที่นับถือ เจ้าแม่ตะเคียน
อืม
นะครับซึ่งมีคนเคยเห็นรูปลักษณ์ท่านในตัวจริงไหมก็ไม่เคยก็รู้ว่าเจ้าแม่ตะเคียนเป็นผู้หญิง
ครับ
นะครับหรือว่าองค์จตุคามรามเทพ ซึ่งจริงๆเป็นองค์อวโลติเกศวรใครเคยเห็นองค์จริงไหมก็ได้แต่เห็นแต่เทวรูปรุ่นโบราณโบราณ
ครับ
นะครับตั้งสมัยศรีวิชัย หรือไม่ก็นับถือพ่อปู่ นะฮะซึ่งเป็นการเชื่อถือ โดยที่มีผู้ที่แนะนำ โดยที่ อาจารย์สุชาติรัตนสุขเนี่ย ผมเคยรู้จักท่านตั้งแต่สมัยท่านยังหนุ่มๆท่านยังไม่เสีย คุ้นเคยกันมาก
อืม
ท่านเป็นนักสะสมพระ โดยเฉพาะเทวรูป ศิลปะเขมร
ครับ
ท่านชอบ ศิลปะเขมรเพราะว่า ท่านบอกว่า เขมรเนี่ยเป็นพราหมณ์ นะศาสนาพราหมณ์มาจากฮินดู แล้วก็ท่านนับถือพวกเทพต่างๆโดยเฉพาะพระตรีมูรติ
ครับ
นะครับพระตรีมูรติเนี่ยเป็นเทพอยู่ในยุคของขอม
อืม
ซึ่งเป็นพระที่ยืนองค์เดียวมี5เศียร นะครับถึงหมายถึงว่าพระ3องค์อยู่ในองค์เดียวกัน
ครับ
นะครับ ท่านเป็นผู้ที่ นิยมชมชอบพระเขมร <coughs> ผมก็เล่นเทวรูปเขมร ก็จะเจอท่านบ่อยจนกระทั่งไปเที่ยวที่บ้านท่าน ที่บ้านท่านเนี่ยเปิดเป็นสำนัก นะครับ สำนักคือสำนักที่ถือว่าเป็น ที่มีครูบาอาจารย์ นะฮะใครจะมีความเจ็บป่วยหรือใครจะมีความเดือดร้อนหรืออะไรเนี่ย จะให้อาจารย์สุชาติเนี่ยช่วยนั่งช่วยดูให้ โดยที่อาจารย์สุชาติเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วท่านชอบศิลปะเขมร
อืม
ผมก็ไปเจอรูปปั้นของครูกายแก้วที่บ้านท่าน ผมก็ถามว่าอันนี้คือใคร ทำไมกราบไหว้กันจัง หน้าตาน่ากลัว
ครับ
แกบอกว่าเนี่ยความน่ากลัวเนี่ยมีความศรัทธาอยู่ข้างใน แกนิมิต
อืม
แกฝันนะพูดง่ายๆ ฝันถึงหน้าตาพระครูกายแก้ว ซึ่งจะชื่ออะไรก็ไม่ทราบนะแต่แกเรียกว่าครูกายแก้ว แล้วก็มา พูดเหมือนประสาทวิชาให้ นะฮะในความ ที่เป็น นิมิต นะครับ แกก็นับถือแกก็จำหน้าตาไว้ แล้วแกก็ปั้น ตามที่แกคิด นะครับ ผมเข้าใจว่าแกเป็นคนที่รักพระเขมรเป็นคนที่รักศิลปะเขมร ก็เลยเข้าใจว่าพระครูกายแก้วเนี่ยน่าจะอยู่ที่เขมร
อืม
ตามที่แกได้มิตถึงเทพนู้นเทพนี้
ครับ
นะครับ ซึ่งจะมีตัวตนจริงหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบ แต่เป็นความเชื่อถือของแก ของอาจารย์สุชาติรัตนสุข หรือทุกคนเรียกว่าครูอาจารย์ชาติอาจารย์สุชาตินะครับ ซึ่ง ถามว่าท่านมีความชำนาญในเรื่องเทวรูปเขมร เป็นอย่างดี
อืม
แต่ว่า ครูกายแก้วนั้นท่านก็ไม่ได้บอกผมนะครับว่าเป็นพระอาจารย์ของชัยวรมันที่7หรืออะไรเนี่ย แกได้เพียงแต่คุยกับผมว่านี่เป็นนิมิตเป็นครูแก นิมิตเห็น ไม่ใช่แกไปร่ำเรียนจากครูกายแก้วนะหน้าตาอย่างนี้คงไม่มีในโลกนี้
ครับ
คงจะเป็นนิมิตแล้วแกก็เลยนำมาปั้น นั่นแหละครับต้นกำเนิดของครูกายแก้ว ซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นความเชื่อ
อืม
และเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล บางคนเห็นหน้าตาก็ไม่ศรัทธา บางคนเห็นหน้าตากลับเห็นว่าเข้มขลัง
อืม
นะครับ อันนี้อยู่ที่แต่ละบุคคลเราว่ากันไม่ได้
ครับ
นะครับ แต่เท่าที่ทราบเนี่ยครูกายแก้วก็คือ เป็นบุคคลที่อาจารย์สุชาติแกนิมิต แล้วแกก็บอกว่านี่แหละเป็นแกนิมิตทีไรเนี่ยแกจะมีพลัง
อืม
แกจะมีความ เรียกว่า เข้มขลังในวิชาอิทธิฤทธิ์ของแก นะครับแกก็เลยนำมาแล้วก็มาให้ช่างเนี่ยบอกลักษณะให้ช่างปั้นขึ้นมา องค์แรกเนี่ยอยู่ที่สำนักอยู่ที่บ้านแก
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ ต่อมาเนี่ยพอแกเสียผมก็ไม่ได้ติดต่ออะไรก็ไม่ทราบว่าครูกายแก้วเนี่ยได้ออกมานอกสำนักได้ยังไง
อืม
นะครับ <laughs> ได้มีรูปลักษณ์ออกมาแต่เท่าที่ทราบก็คือ อาจารย์สุชาติ แกนับถือ นะครับจะมีตัวตนจริงไม่จริงเราไม่รู้
อืม
แต่เป็นความเชื่อของแกเพราะฉะนั้นความเชื่อแต่ละบุคคลเนี่ย เราไปห้ามเขาไม่ได้
อืม
ไปว่าไม่ได้ นะครับ เราพูดกันเป็นแบบกลางๆนะครับแต่ถ้าเป็นประวัติศาสตร์เป็นอะไรแล้วครูกายแก้วไม่เคยอยู่ในประวัติศาสตร์
อืม อืม
นะครับ
กระแสที่เกิดขึ้น พี่ต้อยอยากให้ สติยังไงบ้างกับ คนที่ความเชื่อตรงนี้ครับ
คือความเชื่อเนี่ยนะเราไปห้ามกันไม่ได้
ครับ ครับ
บางคนเชื่อบางคนเห็นค้อนไม้
อืม
เป็นของวิเศษไปขูดไปถูเพื่อหาเลขหายัน
อืม
นะครับซึ่งบางคนก็ปรากฏขึ้นมาบางคนก็ไม่ปรากฏ ทุกอย่างอยู่ที่จินตนาการ
ครับ
อยู่ที่ความรู้สึก
ครับ
ผมคิดว่าการไปห้าม ไม่ให้นับถือเนี่ย มันห้ามไม่ได้
อืม
แต่เพราะฉะนั้น สิ่งที่น่าจะคิด เอาเหตุผล
อืม
นะครับเอาเหตุผลว่า เป็นจริงไหม ควรไหม
อืม
มีพลังจริงหรือเปล่าหรือว่า ล่ำลือกัน นะครับอันนี้ถือว่า ความเชื่อของแต่ละบุคคลเนี่ย มันไม่มีลิมิตไม่มีขอบเขต
อืม
นะครับ
เชื่อและสบายใจ ก็ทำได้แล้ว ครับ
แต่ถ้าเผื่อว่าเอาใจเรื่องใจเนี่ยนะ
ครับ ครับ
อะไรถ้านับถือก็นับถือไปเถอะ
ครับ
ดีทั้งนั้นแต่ถ้าจะเอารูปลักษณ์แล้วก็เลือกเอาแล้วกันครับ